ครับสวัสดีพี่ป่านะทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมรถ มาแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนั่นก็คือ Kawasaki Versys 650 นะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับ เปิดราคาเงินสดอยู่เพียง 149,000 บาท ออกรถเริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์นะครับ มาแต่ตัว ผลผ่านรับรถเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาชม detail รอบคันกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ ลูกค้านั้นนะครับ ถามมาอย่างมากมายและล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับจนแชทแม่งลุกเป็นไฟเลยทีเดียวครับมี Versys เข้ามาครับตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถามแล้วมาซื้อด้วยนะครับ ถ้าไม่ซื้อนะครับ นั่นแหละ ก็ไม่ได้ซื้อ นะครับผมมาคันนี้เขาบอกว่าแต่งโคตรเต็ม เดี๋ยวเราจะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะของแต่งแม่งโคตรล้นล้นแบบ สุดจัดประหลัดบอก นะครับมาเรามาดูอย่างแรกก็จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูด้วยอ่ะ เดี๋ยวแม่งพูดเดี๋ยวมาหาว่าผมแม่งขี้โม้ นะครับมา ฮ่า เย้เค มันปรับขึ้นลงได้จริงนะครับ ไม่ได้โม้นะครับผม แล้วก็จะมีครับลิ้นหน้าแต่งนะครับผม ตัวนี้เป็นข้อแบบครอบบังโคลนหน้าแต่งนะครับ crash bar รอบคันเลยนะครับ ยางนะครับเป็น Pirelli Scorpion นะครับผม เทโค้งทีโอ้โหเกือบติดพื้นนะครับ เป็นแบบ ยางจะออกเป็นแนวแบบกึ่งลุยๆนะครับ50 50นะครับเขาเรียกยาง50 50แล้วก็มีกากว่าน้ำแต่งนะครับ แล้วก็จะมีอะไรนะ อะไรอีก นี่ crash bar หลังนะครับผม crash bar หลังวะไม่ใช่ดิ rack หลังนะครับผม มี rack หลังมาให้แล้วนะครับ มีตัวยก Spoon ด้วยโอ้โหโคตรซิ่งนะครับ แต่ก็นี่ตัวนี้จะเป็นกันดีดหลังแต่งเป็นลิ้นอะไรนะบังโคลนหลังในนะครับ แต่งนะครับผม มีกันดีดมาให้ด้วยนะครับ โอ้โหแถม ยางหลังก็ใหม่กริบ ใหม่กริบนะครับผม มีปี๊บมาให้แล้วครับ1ใบนะครับผม เรามาดูต่อครับโซ่สเตอร์ นะครับเหลือ ยาวยาวสามารถขับไปเบตงได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโซ่จะขาดกลางทางอยู่แถวยะลาอะไรเงี้ย ไม่ได้ถึงอยู่แล้วนี่หว่า นะครับเบาะก็นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มมากครับ นิ่มนวลจนฝัน นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อะไรนะตัวใส่ เสียบขวดน้ำของ Motowolf นะครับผมมีตัวการ์ดแฮนด์มาให้แล้วนะครับ ของอะไรอ่านไม่ออกก็ไปอ่านเอาเองนะครับ Google Translate นะครับ แล้วก็กันรอยถังนะครับผม แล้วก็อะไรนะ โอ้โหของแต่งมันก็เยอะพอสมควรนะครับ มีตัวจับโทรศัพท์นะครับผมข้างบนเป็นของ Motowolf เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็เป็นตัววางครับ เป็น crash bar แต่งนะครับ สามารถใส่ GoPro อะไรก็แล้วแต่ของท่านตามความสะดวกเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวบอกเกียร์นะครับผม ตัวนี้สามารถบอกเกียร์บอกโวลต์บอกอุณหภูมิตัวรถได้นะครับมา แล้วก็วัดโวลต์ มา กุญแจคาวาก็ จะเปิดยากนิดนึงนะครับคันนี้รถปี 2015 แต่วิ่งมาเพียง 37,492 กิโลตัวนี้เรามาดูดีกว่าตัวที่ผมบอกว่าเป็นตัวบอกเกียร์นะครับ
วูบวาบวูบวาบหน่อยนะ
ถ้าในคลิปมันก็จะวูบวาบวูบวาบนะครับ มันมีตัวบอกเกียร์นะครับตัวข้างบนจะเป็นตัวบอกวัดโวลต์ตัวนี้จะเป็นบอกอุณหภูมิเครื่องนะครับผม โช้คหน้าสามารถปรับ ได้ตามความต้องการของคนคนนั้นนะครับถ้าชอบนิ่มก็ปรับนิ่มเหมือนจุ่มเหมือนนุ่มนิ่มนะครับผมแล้วก็โช้คหลังสามารถปรับ preload ได้นะจะมีตัวปรับ preload ให้นะครับตากล้อง pan ไปหน่อยเดี๋ยว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ preload แล้วครับ soft high นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนขับเลยนะครับผมสามารถปรับได้นะครับนี่ soft นะครับ soft ไม่ใช่ซอฟ เค็มแต่ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับ รถ2สูบเรียง ท่อเดิมเงียบๆนะครับสบายแก้วหูของท่านแน่นอนนะครับผม เรามาเบิ้ลให้ฟังหน่อยดีกว่า ขุมพลัง2สูบ650 ซีซีนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสว่างแสบตาของสปอตไลท์กันดีกว่า ท่านจะหมดปัญหานะครับเรื่อง รถแช่ขวาเวลาสั้นซิ่งมาครับ แสบไหม สุดจัดแล้วก็เสียงแตรนั้นสุดยอดมาก พอ นะครับถ้าเจอนะครับขอดับเครื่องฮะถ้าใครเจอเด็กข้างทางนะครับอย่าลืมนะครับให้แตรเขาด้วยนะครับเขาขอสามชามา ขอให้เขาด้วยนะครับ โอเคครับถ้าสนใจ Versys 650 ปี 2015 คันนี้นะครับแต่งเต็มพร้อมออกทริปช่วงปีใหม่ปีนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมแล้วก็ร้านเราครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายอีก1ปีนะครับผมถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามไปที่เพจร้าน Terbikeshop หรือโทรเข้ามาได้เลยครับเรามีเซลล์ผู้น่ารักทุกท่านนะครับเหงาปากมากเลยนะครับคอยให้คำปรึกษากับทุกท่านอยู่นะครับแล้วก็ ก่อนจากลาวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแล้วก็เยอะมากเลยนะ แล้วก็อีกแก นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม <laughs> หลุดกลับ ขอหัวใจรัวๆใน TikTok กันด้วยนะครับ follow กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ